พัดลมพัดลมไฟเข่าบุปินอันนี้มันสายที่ว่าเจ้าของเครื่องพันต่อมาเป็นพัดลมมีรีโมทกดเปิดแล้วเปิดได้ไฟพัดบูปินกดให้มันสาย กดทรายกับทรายได้เป็นพะลมติดฝามันใสได้อยู่แต่ว่าใบบบปิน่นอันนี้กับยี่ห้อมันตามนี้เลยขอ,ขอ,ขอกาสิแกเบิง่ง ที่แก้เบิงว่ามันเป็นอย่างมันจังบบปิน่นมันฝืดแล้วมันเป็นอย่างแก้ตะนางมันออก นี่ฝาตะนางด้านนอกมันปิ้นเบื้งใบบบปิ้นเลยแกนติดฟืดจัดเลยใข่เบึง่ง หลังจากหั่นนอดออกมาแล้วก็ยังติดเดือยอยู่เ้าก็เอาตละลบิดมาสองอันอันหนึ่งมางัดเดือยให้มันง้างออกอีกอันหนึ่งกับมันดันเดือยเข้ามันจังสีรูดออกมาหันนอดออกแล้วยังบ่แล้วยังมีเดือยหลอกอีก นี่มันเดินลอกใบพัดลมเอาคอนตีคอออกแล้วกาวเล็กมาส่งกระสีหันฝาด้านหลังมันออกก็ต้องใส่ตละบิีแบบสปริงมาหั่นหัวน็อตก่อน ว่าหัวน็อตพัดลมมันจะแน่นขั้นหันเลยมันจะหัวน็อตมันจะลุยจะต้องได้ใส่ตละบิดแบบสปริงมาหันก่อนป้องกันไว้หัวน็อตลุยจากนักก้นก็ตามด้วยตลบิดแบบไฟฟ้า มันจังไวแล้วก็ไข่ออกมาขั้นตอนนี้ต้องคือคอยไข่เพราะว่าย่านคนรวดมันขาดไข่มาเบ่งบูดก็คือว่ายังใหม่อยู่บูมีหอยเห็นเลยบูดด้านหลัง ยกเอาคนลวดออกมา e <at> จะน่ากระดึงแก่มันขึ้นมาแต่ว่าดึงบุขึ้นเพราะว่ามันติดด้านหน้าสแสดงว่าบูดด้านหน้าพี่ ข่อยแนบเบรงเห็นบูดมันหมุนไปพร้อมเกน็ไปว่าบูดด้านหน้าติดให้มิดก่ซีเมนบูดมันหลวมก่อนต่อมามันจังค่อยมาติดที่หลังค่อยจะมาร์กบนที่วาจิกแกก่อนบมดเวลาประกอบก็จะประกอบแล้วเก่ามัน บูทมันจังบูติดขั้นตอนการแก้กระแมนเอาตลบิดมาสองอันอันหนึ่งอามาดันไว้ดันมาให้ขามันเบี้ยวอันหนึ่งดนันแล้วก็อันหนึ่งงัดก็หยัดลงโหมันแล้วก็ดันไว้ยืออนหนึ่งก็งัดแง้มขึ้นบ่ให้าขาฝ่ามันเบี้ยว จากนั้นก็นยกขึ้นมายกคุณมาสังเกตว่าแผ่นสกัลาดมันจะเปื่อยเปื่อ,อยยุ่ยเลยแล้วก็บุเห็นมีน้ำมันเลยน้ำมันแห่งจัดเอามือดันเบิงเป็นขีฟูุ่นแตกออกแตกเปืออเป่อยไปเลย นี่มันสัก,กหลาดที่ว่าบนในมาตรฐานคอยว่าอันนี้ก็มันบูตติดแกนเลยแล้วก็เอาคีมมาหนีบบูตเพื่อที่จะดันออกจากแกนหนีบแน่นๆแล้วก็บิดไปบิดมาดันออก มันจะแน่นยีหลีก็ต้องใช้ความพยายามมันก็คือค่อยเสียนออกแล้วค่อ,คอยๆเสียนออกเทเล็กเทเลนอยนียบเด่นแน่นแล้วก็เสียนออกบูตตัวนี้ก็จะเอาออกทิมเลยค้อกากิใส่บูตตัวใหม่ อันนี้แมนบุทที่ภาเสียหายแล้วเบิงด้วยตาก็คือว่ายัางดีอยู่แต่ว่า,ค,าวค่อยกบเอาค่อยชีช้ใส่ตัวใหม่เลยรูปเบิงแกนกะผู้ซึกวันยังเพียงอยู่แต่ว่าเบิงด้วยตาคือว่ามีหอยบาท อันนี้มันอุปกรณ์ที่ว่าเสียลมาใส่บูทแต่ว่าค่อยกับบดี้ซื้อเป็นน็อตมาจากพัดลมนี่แหละแต่ว่าบูทนี่ซื้อซื้อมาเป็นบูทขนาด8ปดเมซื้อมาเทลาซิปอันบางเท่ากับซื้อมาเทลลาซาวอันก็ใส่เป็นลายเติบละ เนี่ยหน้าเดียวแต่ว่าแพา่นสกาดมันมันเบิดของคอยนะข่อยก็ไปหามาก็ได้สำนิเป็นแผ่นสกราดมือสองใส่ไปก่อนใครก่อนโบมีให้ใส่แล้วก็หยอดน้ำมันใส่ให้มันเปียก ให้มันซูมน้ำมันจากนั้นก็นตามร้อยแหวนสปริงใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ฝาควอบแหวนสปริง อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ว่าจะเอามาดันให้แหวนมันแน่นกระสีสอดจากทางกล้องขึ้นมาเอาแหวนวางใส่ ก็หนอดหันหันแต้เข้าให้มันแน่นถ้าว่าทานผสมทางบ้านอยากปั่นบูดน้ํากะถักมามีเบอร์วัดแอปอยู่กล้องคีวิดีโอ mm hmm. กับเพียงแต่ว่าบอกสถานที่แล้วก็เบอร์ mm hmm. โทรมา ก็จะส่งไปให้จากนั้นก็ใส่ควันตีมาเคาะค่อยๆกาตวตะระบิดดันโฮมันไว้บ่ให้ขามันเบี้ยวแล้วก็เอาอีกอันนึงมาดัน ขายมันงอลงผับไว้คะแนนบดดันมันไว้มันจะขามันจะเบี้ยวบูดมันจะบดซื่อ ก็พยายามทาบลงให้มันเป๋ๆไว้จากนั้นกับไม้นอดออก ใส่ตามแล้วเก่ามันเท่านี้ก็แล้วละการใส่บูทบูได้ยากเลยก่อนที่จะใส่เกน็ดอยกะสียอดน้ำมันใส่เกนนก่อนเพื่อว่าเวลาสวมใส่มันจังมือนดีใส่สะดวกขั้นบอร์หยดน้ำมันมันจะฟืด จากนั้นก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปแล้วก็ประกอบมอเตอร์หยอดน้ำมันหน่อยหนึ่งวันนี้ก็มาเสียบปลั๊กลองเปิด พะลมกับปินทันทีบันนี้ต่างจากตอนทํายิดกดใส่เบิงกดใส่กับใส่ได้ปกติก็ถือว่าแล้วแล้วพดลวมหน่อยนี่